สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัม มื้อนี้พากินหยังวะติ ไข่คั่วพริกเกลือ อร่อยมากกลมกล่อม เข้ากันกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาจ้ะมากินนำกัน ไข่คั่วพริกเกลือ ทำง่ายอร่อยด้วย ดูค่ะ อืม แซ่บมากคุณ มากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมค่ะ มากินข้าวกันค่ะ มื้อนี้ได้หยังวะติ อยากกินเมนูไข่แต่ว่าบ่อยากกินไข่ดาวบ่อยากกินไข่เจียว ก็เลยเฮ็ดคั่วไข่ ไข่คั่วพริกเกลือนะคะ แล้วก็เนี่ยแกงเขียวหวานที่เหลือเมื่อวานนี้นะคะ เนาะ มาเลยค่ะผักแกล้มคั่วไข่ก็มีแค่แตงนะคะมื้อนี้บ่ได้อันอิหยังผักหลาย อยากกินแบบไข่เน้นๆนะนะ แต่ว่าอยากกินแบบมีรสชาติ ก็เลยกินคั่วไข่ค่ะ คั่วไข่ ไข่คั่วพริกเกลือว่าง่ายๆซะเนาะ ไข่คั่วพริกเกลือ นี่ค่ะ วิธีทำก็ทำให้แล้วนะคะ ลงให้เนาะ เดี๋ยวลงให้ มีวิธีเฮ็ดให้นะคะ มาค่ะ มากินกันเลยคุณ ชิมคำแรกสิ ตักไปค่ะ ไข่มีพริกเนาะ มีพริก มีไข่ มีกระเทียม ที่เฮาเจียวกรอบๆนะคะ แล้วก็หอมสด มาค่ะ ลองสิ อืม อร่อย เมนูเฮ็ดง่ายๆ แต่มีประโยชน์ค่ะ แกงเขียวหวานก็เข้มข้นดีขนาดเลยคน หอนๆเลยค่ะ โอ้ ร้อนๆ อืม อือหือ คั่วไข่อร่อยอร่อย ไข่คั่วพริกเกลือ แซ่บเด้อค่ะ เมนูนี่อย่ามองข้าม อืมทำง่ายอร่อยด้วย การันตี <laughs> อืม อร่อย อุ้ยเนี่ย อย่างยังกินเนาะค่ะทั้งไทย เอเชีย ลาว แล้วก็ฝั่งยุโรป มื้อนี้วันหยุดพากันไปเที่ยวไสนอจ้ะ แกงเขียวหวานร้อนๆอืม แซ่บค่ะ แกงเขียวหวาน หมูเด้ง นี่ค่ะ ลองดู อืม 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 มื้อนี้เฮ็ดกินง่ายๆค่ะ บ่ได้ยุ่งยากเนาะ วันหยุด วันหยุดส่ำบ่หยุด เมี้ยนบ้าน <laughs> รีดผ้าเมี้ยนบ้านซักผ้า แม่นเบิดเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อืม คำโตๆไปเลย นี่ค่ะ อืม รสชาติจัดจ้าน จี๊ดจ๊าดได้ใจ อืม เข้ากันแฮงค่ะ กินกับข้าวร้อนๆ คุณเอ้ย ไข่ร้อนๆไข่ร้อนๆอืม เข้ากันค่ะ เมนูไข่กินยังไงก็ไม่เบื่อ อืม อืม คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มาเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวติ๊กกลับไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะ ผิดพลาดบ่ได้ไปเยี่ยมไผก็คอมเมนต์ได้นะคะ ว่าเออ ผิดพลาดหรือว่าไปปักตะไคร้ไผแล้วมันหลุด คอมเมนต์ได้ค่ะ